เวลาเราจะรักษาโรค ผมเนี่ยไม่ได้นั่งเทียน นะไม่มีความสามารถที่ไปแมะมือ แล้วรู้โรคได้ ผมก็ใช้วิธีพื้นฐาน คือการเจาะเลือดวินิจฉัย ในการเจาะเลือดเนี่ย ผมจะไม่เก็บเป็นแผ่นเหมือนตามโรงพยาบาล เวลาท่านเข้าโรงพยาบาลท่านจะเห็นเป็นแผ่นใช่ไหมมีสีฟ้าสีเหลืองสีชมพู แล้วหมอก็เก็บเป็นแผ่นๆหนาเท่านี้ สุดท้ายใครงงครับ หมอเองก็งง ผมไม่เก็บเป็นแผ่นผมเก็บเป็นตาราง จะเห็นว่าตารางผมเนี่ยละเอียดยิบเลย นั้นคนที่ตรวจกับผมครั้งแรกเนี่ย ผมจะตรวจทุกระบบ ตรวจทุกระบบเนี่ย มันจะประมาณสัก40รายการอะ ไม่ต้องตกใจนะไม่ถึงหมื่น ผู้ชายเนี่ยก็อาจจะสัก 4-5,000 บาทเอง เพื่อสแกนดูว่าเรามีอะไรบกพร่องไหมอวัยวะชิ้นส่วนไหนไหม ผู้หญิงอาจจะ 5,000 กว่า แต่ถ้าตรวจสารบ่งชี้มะเร็งอาจจะเพิ่มอีกสัก 2-3 พัน ตัวเนี้ยเพื่อดูว่า เวลาเรา ใช้ชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะอายุ55อะไรมันเสื่อมสลายไปบ้างจะได้แก้ทันทีเดียว เดี๋ยวนี้หลายคนเจอปรากฏการณ์เข้าโรงพยาบาล เข้า4ห้อง เจาะเลือด4ที ห้องใครห้องมัน หมอหัวใจดูเรื่องหนึ่งหมอไตดูเรื่องหนึ่ง อะไรฮะ หมอกระดูกดูอีกเรื่องหนึ่ง ทุกคนต่างคนต่างดูแต่ว่าตัวเรา เพราะฉะนั้นเวลาผมวินิจฉัยเนี่ยผมดูทีเดียวจบหมด one stop service ครับ เพราะว่าทุกระบบในร่างกายมันเชื่อมโยงมันไม่ต่างคนต่างอยู่ ไตแย่เนี่ยมันดึงอย่างอื่นแย่ไปด้วยนะ มันไม่ได้แย่แต่ไตตับแย่เนี่ยมันไม่ได้แย่แต่ตับนะมันลากอื่นพังไปด้วยเพราะฉะนั้นมันต้องดูตัวที่มันเกี่ยวข้องทั้งหมดเลย อันนี้คือระบบการตรวจวินิจฉัยผม ที่ทำให้10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมสามารถพัฒนาข้อมูลนะ ที่มันเกี่ยวโยงกับเรื่องของโรคกลุ่มนี้ ไม่ว่าจะเรื่องโรคเบาหวานโรคไขมันความเสี่ยงที่เกิดภาวะไตเสื่อมไตวายมะเร็งโรคภูมิแพ้ภูมิเพี้ยน มันพัฒนาจากข้อมูล เพราะฉะนั้นเวลาผมจะวินิจฉัยอะไรเนี่ยผมต้องหาข้อมูลเสมอ ข้อมูลต่างๆนี่ก็จะพูดโดยประมาณนะครับเพราะว่าวันนี้ หลายคนที่มีผลเลือดมาผมไม่มีโอกาสไปวินิจฉัยให้ท่านก็จะมีคุณหมอสมเกียรติวินิจฉัยให้นะฮะ อันนี้จะพูดคร่าวๆว่าการตรวจเลือดที่ผมใช้อยู่เนี่ย1 ถึง 6เนี่ยอันที่1คือตรวจเบาหวาน อันที่2ตรวจน้ำตาลสะสม1 2เนี่ยตรวจเบาหวานทั้งคู่ ซึ่งจะมีค่าปกติที่ควรจะเป็นอยู่นะฮะ ถ้าไม่ปกติ ผมจะไม่ เริ่มที่ยาก่อน ผมจะเริ่มที่ทุกอย่างเนี่ยเริ่มดูพฤติกรรมการใช้ชีวิตการกิน รวมทั้งยาที่เขาใช้อยู่มันไม่เหมาะสมยังไง แล้วเราก็จะแก้ไปที่ต้นเหตุ คือเขาดูแล คาร์โบไฮเดรตดีถูกต้องหมดแล้วนะครับแล้วก็ผอมแล้ว อะไรก็ทำจนหมดแล้วปรับยาครับ แต่ถ้ายังไม่ได้ทำเลยน้ำหนักยังเกินกินยังเละเทะอยู่เลยไม่ได้เพิ่มยาครับ ปรับพฤติกรรมแล้วในที่สุดก็เอายาออก ก็จะใช้แนวทางแบบนี้นะครับส่วน3 4 5พูดไปเยอะแล้วฮะคือตรวจ BUN Creatinine EGFR ถ้าจะเห็นค่าปกติ ว่ามันควรจะเป็นเท่าไหร่ อันที่6กรดยูริกก็คือโรคเกาต์ คนที่ไตเสื่อม โรคเกาต์เนี่ยมันจะคืบคลานเข้ามาหา เพราะไตเสื่อมมันจะขับกรดยูริกได้น้อย ก็ทำให้มีการสะสมเกิดขึ้น แล้วมันก็ไปรบกวนเรื่องข้อ เรื่องการผิดรูปของข้อเรื่องของการปวด ทรมานนะครับ ต่อมาชุดที่2เนี่ยคือชุดไขมัน ชุดไขมันเวลาผมตรวจเนี่ยผมตรวจ4ตัว คือตรวจคอเลสเตอรอลรวมตรวจไตรกลีเซอไรด์ตรวจ HDL ตรวจ LDL ซึ่งมันมีค่าปกติในเชิงเปรียบเทียบ เพราะว่า ไขมันทุกตัวมันไม่ได้เกิดมาเพื่อดีเพื่อร้ายหรอกครับ มันเกิดมาเพื่อรับใช้เราหมดแหละ เพราะถ้ามันไม่ต้องใช้ร่างกายมันไม่สร้าง ร่างกายสร้างตัวไขมันไตรกลีเซอไรด์จากที่ไหนเป็นส่วนใหญ่ฮะสร้างที่ตับนะลำไส้ก็สร้างได้สมองก็สร้างได้ พวกนี้มันจะสร้างไขมันได้หมด ทีนี้สัดส่วนที่สำคัญก็คือไขมันดีเนี่ย มันจะ ดึงไขมันจากร่างกายเนี่ยที่อยู่ตามหลอดเลือดส่วนเนี่ยเข้ามารีไซเคิลที่ตับ เพราะฉะนั้นการดึงกลับเนี่ยมันก็ไปลดการสะสมของไตรกลีเซอไรด์ที่อวัยวะ ลดการสะสมของ LDL ที่เป็นเราเลยไปเรียกว่าตัวร้ายเพราะเวลามันเยอะขึ้นเนี่ยมันชอบไปสะสม จริงๆอ่ะมันมีหน้าที่ของมัน ไตรกลีเซอไรด์ก็เป็นแหล่งพลังงานสำรอง LDL ก็เอาไว้ซ่อมสร้างเซลล์ อันเนี้ยสัดส่วนที่ดีเนี่ยจึงเป็นสัดส่วนที่ปลอดภัยนะครับ อันนี้คือชุดรายการตับ ซึ่งเรามีแลบพื้นฐานที่จะตรวจตับได้ละเอียดมาก แต่ว่าคนไข้ จะได้รับการตรวจแค่นิดหน่อย ส่วนใหญ่ก็จะตรวจรายการที่16กับ17คือตรวจค่าเอนไซม์แสดงความเสื่อมของตับ ไอ้ตัวเนี้ย เวลาแพ็กเกจที่ขายในโรงพยาบาลเอกชน อาจจะขายตรวจร่างกายประจำปี นะฮะตรวจ ไขมันในเลือดตรวจเบาหวาน ตรวจเบาหวานก็ไม่ได้ตรวจน้ำตาลสะสมนะฮะ ตรวจไขมันก็ตรวจ2ตัวตรวจตับก็ตรวจ2ตัวตรวจปัสสาวะตรวจส่วนประกอบของเลือด ดูมันเยอะนะฮะประมาณทัก 3,000 4,000 แล้วก็ไม่แพงเนี่ย ปีนึงจ่าย 3,000 4,000 แต่ว่ามันตรวจ แค่นิดเดียว ในส่วนที่ต้องครอบคลุมของตับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโปรตีนในเลือดข้อ12แอลบูมิน อันนี้สำคัญมากเลย ซึ่งแอลบูมินเนี่ยเรา ไตเสื่อมเนี่ยเราต้องตามตลอดเลยเพราะอะไรทราบไหมครับ ไตเสื่อมเราได้ยินคำว่าฉี่เป็นฟองไหม คือไอ้เบอร์12นี่มันรั่วออก พอมันรั่วออกเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับ พอมันต่ำกว่า 3.5 ค่าปกติเนี่ยท่านจะเริ่มบวม ก็จึงมีคำพูดว่าไตเสื่อมมันจะ สังเกตได้จากการบวมฉี่เป็นฟองถูกครับอันนี้ถูกฉี่เป็นฟองคือมันเอาอัลบูมินรั่วออกไป ในเลือดก็เลยต่ำแต่ว่าขาบวมไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ อย่างดีก็ขาหนักๆเดินยาก แต่อะไรที่มันทำให้เราเสียชีวิตได้ครับน้ำท่วมปอด เพราะฉะนั้นเวลาเราเริ่มฉี่เป็นฟองขาเริ่มบวม ถ้ามันบวมเยอะขึ้นมากๆเนี่ย ต้องตรวจต่อไม่งั้นมันจะบวมเข้าในปอดเราน้ำจะเข้าไปในปอดเราอันนั้นเสียชีวิตได้ อันนี้คือยกตัวอย่างในเรื่องของการเช็คสุขภาพ ฉะนั้นเวลาคนไข้ไต ระดับ4เกือบวายแล้ว อันนี้มาหรือว่าระดับ5แล้วเนี่ยผมแนะนำให้ตรวจครบหมดเลย เพราะว่าร่างกายมันถูกดึงถูกทำให้เปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเชิงบวกนะครับเปลี่ยนแปลงเชิงลบหมด เพราะเวลาเราจะดูแลไตจะฟื้นฟูไตเนี่ยมันต้องฟื้นฟูตับด้วยเราต้องรู้ว่าตับมันเสียหายแค่ไหน เพราะว่ามันจะ ไม่มาเดี่ยวฮะมันเป็นโรคชุด นั้นการดูแลไตเนี่ยก็ต้องดูแล สุขภาพของอวัยวะอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ อันนี้คือตรวจความสมบูรณ์ของเลือด คนไข้โรคไตมักเจอว่าอะไรต่ำครับ เบอร์20แล้วกัน ความเข้มข้นเม็ดเลือดแดงต่ำ ซีด นั้นลักษณะเขาเรียกว่าบุคลิกประจำตัวของคนไข้ไตเสื่อม ที่ได้รับการดูแลไม่ครบถ้วนก็จะบวม บวมแล้วก็ซีด เพราะว่าเลือดหายไป นะ อันนี้เป็น สิ่งที่อาจจะสังเกตได้เมื่อท่านไตใกล้วาย เพราะฉะนั้นอย่าไปสังเกตเมื่อไตใกล้วาย งั้นการสังเกตเมื่อไตใกล้วายเนี่ยช้าเกินไปเพราะรังนกกระจาบเนี่ยมันอาจจะเหลือแค่ 5% ซึ่งไม่เพียงพอ ท่านควรจะรู้ว่าไตเริ่มเสื่อมเนี่ย ตั้งแต่ท่านยังไม่มีอาการ วิธีการเดียวที่จะรู้ก็คือตรวจร่างกายประจำปี แล้วตรวจก็ต้องหาคุณหมอที่แฟร์พอที่จะบอกข้อเท็จจริงกับท่าน ว่าไตท่านอยู่ขั้นไหน อยู่ขั้น2ขั้น3หรือขั้น4บางครั้งเราไปตรวจร่างกายพอเราอายุ60เราไตขั้น3คุณหมอคิดแทนเราเลยบอกว่าไม่เป็นไรเสื่อมตามอายุ เพราะคุณหมอบอกไปเดี๋ยวเขาเรียกว่าหาเรื่องใส่ตัว พอเราไตขั้น3คุณหมอเราก็จะถามหมอต่อว่าแล้วทำไง ทำให้ไตมันดีขึ้น คุณหมอก็ไม่รู้จะบอกว่าอะไร พอบอกไปคนไข้ไปทำก็ไม่ได้ดีขึ้น ไปกินจืดไปลดผักสีไปงดผลไม้ไตก็ไม่ดีขึ้นสุดท้ายคุณหมอเลยเลิกบอกดีกว่า พอบอกไปก็เป็นไงฮะ ทำให้ตัวเองเครียดเบาๆเดี๋ยวคนไข้ก็มาลุกเล้าอีก เพราะฉะนั้นก็ พอหนักถึงขั้น4ก็ส่งไปที่หมอไต คุณหมอไตท่านก็ใจดีท่านก็เตรียมตัวให้ท่านไปเปิดเส้น นะเพื่อรองรับเวลาท่านไตวายจะได้ช่วยทันนะครับ วันนี้ก็อยากจะให้ความรู้ที่ท่านเตรียมตัว ก่อนที่มันจะเสื่อมไปเรื่อยๆก่อนที่มันจะวาย หรือว่าวายแล้วเรายังไม่พร้อมที่จะฟอกเราต้องดูแลยังไงนะครับ อันนี้แร่ธาตุนี้สำคัญ มักจะไม่รับการตรวจเลย เบอร์25เนี่ยคือ25กับ27มันธาตุคู่ฮะโซเดียมคลอไรด์ เป็นความรู้พื้นฐานนะฮะวิทยาศาสตร์เลยคือเกลือแกง ท่านจะเห็นว่าเบอร์25กับเบอร์27เนี่ยมันมีมากที่สุดในเลือดเลย เบอร์25นี่ขั้นต่ำนี่135เบอร์27นี่95อย่างอื่นเนี่ยมันแค่หน่วยหลักไม่เกิน10เท่านั้นน่ะ มีตัวเนี้ยหลักร้อย แสดงว่าในเลือดมนุษย์เนี่ยอะไรเยอะสุดครับ เกลือแกง <laughs> เยอะสุดเลยถ้าเป็นสารพิษเนี่ยท่านดิ้นตายไปหมดแล้วในห้องเนี้ยเกลือเกิน135หมดอะ โพแทสเซียมเท่าไหร่ครับ 3.5 เอง คลอไรด์เท่าไหร่95ฟอสฟอรัสเท่าไหร่ 2.7 แคลเซียม 8.6 อย่างอื่นนี่มันหน่วย10หมดไอ้เกลือแกงนี่มันหน่วยร้อย ผมก็เลยยืนยันคำพูดว่าเกลือ ไม่ได้ทำให้ไตแย่ เพราะทุกคนมีเกลืออยู่ในกระแสเลือดทั้งหมด ไม่ได้มาปลุกระดมให้กินเค็มนะฮะ ให้เปลี่ยนความคิด ว่าการไปลดการกินเกลือไม่ได้ช่วยทำให้ไตดีขึ้น แต่ถ้าท่านกินเกลือเยอะ มันอาจจะมีผลต่อความดัน ความดันอาจจะสูงขึ้น แต่ถ้าเรากินเกลือปกติเรามีความสุขในการกินรสนี้แล้วความดันก็ไม่ได้สูงหรือสูงก็คุมได้ยาได้ท่านก็ไม่ต้องเปลี่ยนระดับการกินเกลือ นะให้กินเกลือแบบเดิม เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องแร่ธาตุอันนี้ต้องประเมิน โพแทสเซียมสูง ก็มีตัวแก้ ตัวแก้ตัวแรกก็คือมันจะมีตัวหนึ่งที่เรากินพร้อมอาหารเขาเรียกเรซินจะไปจับโพแทสเซียมไว้ ทำให้โพแทสเซียมไม่สูงเกิน 5.5 ทำให้ท่านไม่ต้องไปงดผักสี ท่านกินผักได้ทุกสีอยากกินอะไรกิน เหมือนที่เมื่อเช้าผมบอกอยากกินผักที่ไม่อะไรครับ ที่ไม่อร่อย มันเป็นโรคไตก็ท่านก็สามารถกินผักที่อร่อยได้ ถ้าท่านรู้จักวิธีแก้หรือบางครั้งไม่ต้องแก้เลย ผมเจอคนไข้ไตวายบางคนเนี่ยตรวจแร่ธาตุมันไม่ต้องแก้เลย ไม่ต้องแก้อะไรสักอย่างแต่บางคนก็ไตระดับ3ก็เริ่มแก้แล้วเพราะฉะนั้นมันไม่เท่ากัน ทุกอย่างแก้ได้หมดความเป็นกรดด่างแก้ด้วยอะไรครับใครพอรู้ไหม แก้ด้วยโซดามิน ฟอสฟอรัสสูงแก้ด้วยอะไรครับแก้ด้วยยาลดกรดในกระเพาะ เคยกินแอนตาซินไหม เคยกินฮะเดี๋ยวนี้ยาเก่าไปแล้วนะ มันจะลดฟอสฟอรัสครับ แคลเซียมเรารู้จักอยู่แล้วแคลเซียมต่ำก็กินแคลเซียม กินแคลเซียมจะไปช่วยลดฟอสฟอรัสด้วย อันนี้ก็คือกระบวนการในร่างกาย ซึ่งเราไม่เคยได้รับคำอธิบาย แต่คนไข้โรคไตตรวจกับผมเนี่ยผมอธิบายทุกช็อตเลย ว่าตัวนี้คุณต้องคุมยังไงคุณต้องแก้ยังไง เพื่อนำไปสู่ภาวะที่เรียกว่าไตวายไม่ต้องไตวาย เพราะทุกอย่างถูกปรับให้เป็น ตัวเลขปกติหมดนะฮะแล้วบางคนนะฮะ ไตเสื่อมเนี่ย อายุยืนกว่าคนที่ไตดีบางทีพี่น้องในครอบครัว ผ่านไป10 ปี คนไตเสื่อมคนไตวายมารักษากับผมยังอยู่คนไตดีตายก่อนแล้ว ตายด้วยโรคอื่น อันนี้คือการตรวจปัสสาวะนะฮะ ตัวที่เพ่งเล็งที่สุดคืออะไรครับที่ฉี่เป็นฟองเบอร์33คือค่าอัลบูมินในปัสสาวะ อันนี้คือสารบ่งชี้มะเร็งที่ได้อธิบายไปเมื่อเช้าเนาะ สำหรับคนผู้ป่วยเพศชายเพศหญิงสามารถตรวจได้ อันนี้ก็ตรวจฮิตหมดนะฮะเดี๋ยวนี้โรคพวกนี้ฮิตหมดตรวจไอ้ไทรอยด์ ก็มีทั้งไทรอยด์เกิน hyper ไทรอยด์ต่ำ hypo เบอร์46 47อันนี้ตรวจ ไอ้ไวรัสตับอักเสบบีตรวจดูภูมิพวกนี้ไปเกี่ยวข้องกับอะไรฮะกับมะเร็งตับนะ เบอร์48ไวรัสตับอักเสบซี อันนี้ต้องตรวจทุกปีเพราะว่าถ้าเป็นแล้วไม่กี่ปีเลยตับแข็งแล้วเป็นมะเร็งตับเลย ซึ่งสามารถตรวจได้ด้วยราคาไม่แพง แต่ถ้าเราตรวจเบอร์47เจอภูมิคุ้มกันไวรัสบีแล้วปีต่อไปต้องตรวจไหมครับ ไม่ต้องตรวจฮะมันอยู่ตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีภูมิไวรัสบีก็ไปฉีดวัคซีนซะ อันนี้มันไม่เหมือนวัคซีนโควิดนะ เป็นวัคซีนที่ไม่เพี้ยนแล้ว มันปลอดภัยไม่แพ้ไม่แพง ตรวจฉีดเสร็จมีภูมิตลอดชีวิตไม่ต้องตรวจไวรัสบีอีกเลยนะ ข้อ49เนี่ยตรวจภาวะ โรคตระกูลพุ่มพวงฮะตรวจภูมิทำร้ายตัวเองเดี๋ยวนี้มันเริ่มตรวจได้แล้ว อันนี้เป็นแลบคร่าวๆ49รายการ ที่อยู่ในตารางตรวจแต่ว่าไม่ใช่ตรวจทุกคน เราก็จะดูความเสี่ยงว่าจะมีภาวะภูมิทำลายตัวเองไหมตรวจเบอร์49 มีภูมิไวรัสบีหรือยัง มีโรคเกี่ยวกับตับที่ทำให้ตับมันอักเสบมีภาวะน้ำดีขึ้น ต้องมาเช็คหาข้างล่าง น้ำหนักตัวลดลงเรื่อยๆไม่รู้สาเหตุก็จะต้องตรวจไทรอยด์ หรือน้ำหนักตัวเพิ่มเฉื่อยชาขี้เกียจ นะก็ไฮโปไทรอยด์ก็เช็คดู นะเพราะฉะนั้นการที่เราจะตรวจเช็คในกลุ่มพวกนี้ ส่วนใหญ่จะเช็คตามความจำเป็นแต่ข้างบนเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ต้องประเมินอย่างน้อยปีละครั้ง โดยเฉพาะยิ่งตอนที่เราอายุเกิน 45 เพราะว่ามันจะเข้าสู่ภาวะความเสื่อม ยกเว้นท่านย้ายไปอยู่ที่ฮันซาท่านจะเริ่มตรวจตอนอายุ 60 ขึ้นไป นะ อันนี้มันมีอีกที่เมื่อเช้าเกริ่นไว้คือการตรวจคัดกรอง ตรวจไปที่ยีนฮะ ตรวจดูความเสี่ยงของโรคมะเร็ง 13 รายการ ดูว่าเรามียีนก่อมะเร็งไหม นะฮะ มีความเสี่ยงเรื่องโรคหัวใจหลอดเลือดโรคประสาทไหม ถ้าปกติเมื่อก่อนจะตรวจพวกนี้ แลบมันอยู่อเมริกาหมดเราต้องไปตรวจไปเจาะที่นั่นแล้วก็นอนรอฟังผลนะฮะ นอนรอก็2 อาทิตย์นะ กว่าผลจะออก วันนี้เราก็ใช้เทคโนโลยีทางไกล นะตรวจก็จาก 300,000 ก็เหลือ 7,900 ถูกลงเยอะไหมฮะ คนละเรื่องนะครับ เหมือนเครื่องโอโซนสมัยก่อน 40,000 กว่า สมัยนี้ 2,000 กว่า เพราะอะไรที่มันเป็นเทคโนโลยีเป็นนวัตกรรมเนี่ย ผมจะพยายามดึงมาใช้ เพื่อให้วิธีธรรมชาติเราเนี่ยมีผลสัมฤทธิ์มากขึ้นนะครับ โปรตีนทั่วไปเรากินแล้วของเสียเยอะยูเรียเยอะ เราก็ใช้กรดอะมิโนมาแทน วิตามินซีทั่วไปกินแล้วฉี่ทิ้งหมด เข้าไปสู่เซลล์เป้าหมายได้น้อยเราก็ต้องไปใช้นวัตกรรมในการเคลือบวิตามินซีด้วยไขมัน2ชั้น อันนี้ที่ศูนย์ที่บางไทรทำได้ครับตอนนี้เรามีราคาโปรโมชั่นอยู่แค่900 บาท ตรวจโรคปอดกระดูกคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับ